ทำเอาคนที่เห็นภาพแล้วเนี่ยถึงกับตกใจแล้วก็เป็นห่วงไม่น้อยนะคะสำหรับคุณเอ๊ะ พงศ์จักร พิษฐาพรนะคะหรือว่าคุณเอ๊ะ ละอองฟองเป็นอย่างมากค่ะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพขณะที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับอัปเดตอาการบาดเจ็บนะคะจากอุบัติเหตุรถจักรยานล้มผ่านอินสตาแกรมเจ้าตัวก็บอกว่าขอฝากอุทาหรณ์ให้ทุกท่านอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครูใส่อุปกรณ์ป้องกันครบแต่ก็ยังประสบอุบัติเหตุจักรยานล้มขณะนี้มีอาการเลือดออกในสมองตอนนี้ดีขึ้นแล้วกระดูกคอหักแต่ไม่ทับเส้นประสาทใบหน้ามีบาดแผลต้องรักษาเป็นระยะเวลาหนึ่งโดยใช้ปลอกคอมาดามคอไว้ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์เพื่อให้กระดูกคอนั้นประสานครับ ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วกำลังฟื้นตัวดีขึ้นตามลำดับครับจะมาอัปเดตอาการให้ตามลำดับนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและส่งกำลังใจมาให้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInside เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ